สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Top สิบ MV กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Top สิบ MV ที่ทำค้างไว้คราวที่แล้วขึ้นมาเลยครับ วันนี้เราจะมาใส่ปุ่ม ไม่ใช่ปุ่มครับ คือจะมาใส่ข้อมูลเพิ่มเติมในการ Search นะครับ เราจะใส่สไลด์ Slider ให้เลือกได้ว่าจะให้ Search ขึ้นมากี่เพลง จะเป็น สิบ เพลง ยี่สิบ เพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีทำก็คือเราก็ไปที่ main storyboard ก่อน เดี๋ยวครับมัน warning อะไรขอดูก่อนนะครับ อ๋อ ตัวนี้เราไม่ได้คอมเมนต์ไว้ เพราะว่า fail status เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ warning หายแล้ว กลับไปที่ main storyboard ผมขอขยายให้เห็นชัดหน่อยอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงหน้านี้ ตรงหน้า search ตัวนี้นะครับ ที่ก่อนที่จะ search ตัวนี้ เราจะใส่ ใส่ตัว slider ลงไปใน navigation item นะครับ ก็ไปเอา U I slider ออกมา ก็ลากมาใส่ง่ายๆแค่นี้เลยครับ นี่ลากมาใส่ตรงนี้ มาวางไว้ตรงนี้ พอใส่เสร็จเราก็ไปเห็นนะครับ ต้องไปเลือกที่ไม่ไม่ใช่ bar button item นะครับ ต้องสังเกตดู ต้องดูตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ horizontal slider เห็นไหมครับ ตัว property มันถึงจะโผล่ออกมานะครับ แล้วก็ไป set property มันตรงนี้ value เนี่ยก็คือว่าจะให้ค่าเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราก็ให้เซตเป็น สอง ก่อน default นะครับ minimum ก็แล้วแต่เรา ค่าต่ำสุดเราให้ก็ให้เป็นสัก สอง แล้วก็เริ่มจาก value เป็น สอง นะครับ maximum ก็เอาสัก สองร้อย สมมุติแบบนี้อ่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นตามนี้นะครับ เราก็จะได้ slider มาละ เดี๋ยวลองรันให้ดูแป๊บหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ slider ก็โผล่มาละ ลากได้ แต่เราไม่เห็นค่าของมันนะครับ ถ้าเราอยากให้เห็นเนี่ย เราก็ต้องใส่ label ให้มัน ให้เห็นว่ามันมีค่าเท่าไหร่ตอนเรากำลังลากอยู่ วิธีใส่ label ที่ง่ายที่สุด ลงไปใน navigation item เนี่ย ก็คือเราต้องจะวาง label ไปเฉยๆลงไปไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปหาเอา U I view ใส่เข้าไปก่อนนะครับ U I view แล้วก็เอา view เนี่ยลากมาใส่ตรงกลางนี้นะครับเนี่ยพอ view ได้ view ละ เราก็ค่อยไปเอา label มาใส่ใน view อีกที U I label เนี่ยลากมาวางไว้ใน view เห็นไหมครับ แล้วก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้น pin ไว้เลยก็ได้ครับ ก็ไปกดตรง pin เอา constraint to margin ออกนะครับ แล้วก็ pin ไว้กับทั้งบนล่างซ้ายขวาหมดเลย ให้ห่างศูนย์ก็คือขยายเต็มจอไปเลยง่ายๆแบบนี้ Update frame ครับ แล้วก็สั่งให้มันชิดขวาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนค่านี้จาก label ให้เป็น สอง เท่ากับ default ที่เราเซตไว้ ก็จะได้ค่าละ ลองรันดู นี่ครับ เห็นไหมครับแต่ว่าสีตรงเนี้ยมันจะเป็นสีที่ไม่เหมือนกับตัว background มันข้างหลังนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเหมือนเนี่ยเราก็ไปกดตรงนี่ครับ label เรา แล้วเราก็ไปกดตรง view นะครับ เอาตรง view เลยไม่ใช่ label ตัวนี้ตรง view view เนี่ยนะครับ ยู ไอ view ที่ใส่เข้าไป แล้วเราก็ไปดู background background อยู่ตรงไหนอ่ะ background อยู่นี่เห็นไหมครับ เป็น white color อยู่ แล้วก็เลือกให้เป็นเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้เป็น default เสร็จละ มันก็จะเป็นสีเหมือนกับสีข้างหลังมันละ ลองรันให้ดูใหม่ นี่ครับ แต่เวลาเราลากตัวเนี้ยมันยังไม่เชื่อมกันนะครับ เห็นไหมครับ ลาก slider เนี่ยตัวตัว text เนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะเราก็จะทำให้ text มันเปลี่ยน โดยการที่ไปที่ view controller นะครับ ไปสร้าง outlet ให้มันก่อน outlet ของตัว slider กับ label เข้ามานะครับ แล้วก็สร้างเลย ก็เป็น at ib outlet weak var ตั้งชื่อว่า slider นะครับ เป็น U I slider แล้วก็ at ib outlet weak var ตั้งชื่อว่า slider value L B L แล้วกันนะครับ เป็น label เป็น U I label จริงๆ แค่นี้ก็พอละ คราวนี้ผมอยากจะทำตัวแปรเก็บไว้สักอันหนึ่ง เพื่อที่ว่าเราเราจะได้เอาค่า slider เนี่ยมาใช้ง่ายๆนะครับ ก็ให้เป็น var ตั้งชื่อตัวแปรว่า slider value มีค่าเท่ากับ สอง initial ค่าเริ่มต้นให้มันก่อน <coughs> โทษครับ จากนั้นเราก็ทำ action ให้มัน action ให้กับตัว slider นะครับ เวลาเราลากมัน แล้วก็ at ib action func ตั้งชื่อว่า sb value change แล้วก็เป็น sender นะครับ any object เรียบร้อย จากนั้นเราก็ลิงก์จะลิงก์ outlet กับ action เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปที่ main storyboard แล้วก็ไปกดตรงตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงหน้า view controller นะเราจะเห็นตรงนี้ view controller scene แล้วก็มี view controller ขึ้นมาก็คือหน้านี้นะครับ เราคลิกขวาตรงนี้ แล้วเราก็ตรง outlet เห็นไหมครับ เราก็ไปเลือก slider ลากตรงจุดกลมๆนะครับ slider มาเชื่อมกับ slider ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ลาก slider value L B L เชื่อมเข้ากับตัว label ตัวนี้ จากนั้นก็มาดูที่ตรง action เห็นไหมครับ ตรง S B value chain with slider เอ้ย with sender ตัวนี้ครับ เราก็ลากมาใส่ตรง slider นะเป็น action แล้วก็เลือกเป็น touch up inside เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมหมดละ กลับไปดูที่ view controller swift เห็นไหมครับ จุดกลมๆสีดำเชื่อมหมดละนะตรง S B value change เนี่ย เราก็ทำแบบนี้ หลังจากเราขยับตัว slider นะครับ พอขยับเสร็จเราก็จะให้ค่าตัวแปรตัวนี้นะครับ ที่เราตั้งไว้ก็คือ slider value นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ slider dot value นะครับ ก็มีค่าเท่ากับตัว slider ที่เราเลื่อนเนี่ยเป็นค่าของมันเดี๋ยวนะครับอ๋อแต่มัน error เพราะว่าตัว slider dot value เนี่ยมันเป็น float นะแต่ตัว slider value เราเนี่ยเราให้เป็น int ก็คือเป็นจำนวนเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้ค่าเท่ากันได้ เราก็ต้อง cast มันก่อนนะก็ cast มันเป็น integer เลยนะครับ ก็วงเล็บ int แล้วก็วงเล็บปิด slider value ไว้อ่ะเราก็จะได้ค่ามาละ ถ้ามันเป็น สามจุดสอง ก็ปัดเป็น สาม อะไรอย่างนี้ครับ มันก็จะจัดการปัดให้เอง คราวนี้หลังจากให้ค่าเสร็จ เราก็จะให้ text นะครับ ตัว text ก็คือ slider value L B L นะครับ dot text เท่ากับในฟันหนูนะครับ slash เปิดวงเล็บ slider value นี่ครับ ก็คือให้ถ้าให้เท่ากับตัวเนี้ยที่เราเอาค่ามาจากตัวเราลาก slider นะครับ ก็เสร็จละ แค่นี้มันก็จะแสดง text แล้วลองดู เห็นไหมครับอ่ะเปลี่ยนละนะครับ เรียบร้อย จากนั้นเราคงไม่อยากจะเซตค่าของมันเนี่ยให้เป็นค่า fix แบบนี้ทุกครั้งใช่ไหมครับ เราเลยจะทำใน view did load นะไปหาตรง view did load นะครับ ใน view did load เนี่ยเวลาเราอยากให้ค่าเริ่มต้นเป็นอะไร เราก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้ slider value ตัวแปรที่เราตั้งขึ้นมา มีค่าเท่ากับสอง แล้วก็ slider value L B L dot text ก็มีค่าเป็น <coughs> เท่ากับตัวนี้ด้วย slider value ด้วยนะครับ แล้วเราก็ให้ตัว slider จริงๆนะครับ ที่ลากได้เนี่ย slider dot value มีค่าเท่ากับ slider value ตัวแปรที่เราตั้งมานะครับ ให้มัน matching กันให้หมด ตัวนี้ต้องเป็น float cast เป็น float ไว้ก่อนอ่าเสร็จแล้วนะครับแต่เป็นสองเนี่ยมันจะมองไม่เห็นคราวนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้ค่าเริ่มต้นเป็นอะไร ก็เปลี่ยนตรง view did load ได้เลยนะครับ ผมลองเปลี่ยนให้เป็น ห้าสิบ ก่อนจะได้เห็นชัด รันดูนะครับเห็นไหมครับ ก็เป็น ห้าสิบละพอเราขยับก็เปลี่ยนตามนะครับ แบบนี้เดี๋ยว warning อะไรขอผมดูหน่อยนะครับ main storyboard อ๋อ plain style unsupport โอเค เราก็เลือกมาที่ตรงนี่นะครับ slider ตัวนี้ แล้วก็ bar button item ตรงนี้นะครับ bar button item เนี่ยเปลี่ยนจาก plain เป็นอะไรก็ได้เป็น border warning จะได้หาย โอเคครับ จริงๆไม่หายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรำคาญมันหมดแล้วนะครับ ไม่มี warning แล้ว เราถึงไหนละอ๋อถึงตรงที่อ่ะคราวนี้ผมเซตกลับเป็นสองนะครับ เริ่ม start เป็น สอง ก่อน เสร็จแล้วจากนั้น ถึงแม้เราลากตรงนี้ตัว text เปลี่ยนหมดละ แต่เวลาเรา search ก็ยังเหมือนเดิม เพราะตรงฟังก์ชัน search click เราเนี่ย เราก็ให้ดึงเป็นร้อยอยู่ดีนะครับ เป็นเท่ากับที่เราเซตไว้ตรงนี้เป็น fix ไว้ อาจจะเป็น ห้าสิบ เป็น สอง ก็แล้วแต่ คราวนี้เราอยากจะเปลี่ยนให้มันตรงกับตัว slider เราก็เอา slider value มาใช้ เห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนตรงค่าร้อยนี่นะครับ ให้เป็น slash เปิดวงเล็บ เอาค่าตัวแปรใส่เข้าไป ก็เป็น slider value เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆ แค่นี้มันจะเปลี่ยนตามละ ลองดูนะครับ ลอง search ดู นี่ครับ ตอนนี้มี สอง เราก็ search เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาแค่ สอง นะครับ มาแค่ สอง เพลง ถ้าเราอยากให้มากกว่านั้น เราไปสัก เอาสักเท่าไหร่ดีเนี่ยนะฮะ สิบสาม เพลงเราก็ search search เสร็จเราไล่ดูเห็นไหมครับ มันก็จะไป สิบสาม เพลงนะครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้เป็นไอเดียคร่าวๆที่ทำให้ดูนะครับ เอาไว้ใช้ทำงานจริงได้ เช่น เวลาเราทำงานจริง เช่นเราจากเขียน เอ พี ไอ เอาไว้ดึงข้อมูลยอดขายของวันที่แล้วแต่ให้เลือกนะครับ อาจจะเป็นวันที่ สิบสาม หรือวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ก็แล้วแต่ ก็จะมีปุ่มให้เลือกตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ search แล้วเราก็เรียก เอ พี ไอ นะครับ หรือว่า search ตามค่าที่ได้เลือกไว้ข้างบน ที่ user ได้เลือกไว้นี่ครับ เป็นวิธีการใช้งานจริง ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ นี่ผมทำให้ดูคร่าวๆว่าทำให้เห็นจากสไลด์ slider bar ก่อนนี่นะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ ภาพรวม วันนี้พอแค่นี้ครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ITEC SOFTWARE ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ทีเอช หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ